สรรด้วยครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ก่อนชกวันนี้เป็นไงบ้างวางแผนยังไงบ้าง
อ่า
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อืมมาอืมอืม
พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านและก็ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยครับผมแล้วก็สวัสดีพี่น้องแฟนมวยทุกท่านด้วยนะครับ
อืม
ครับวันนี้ก่อนชกวางแผนยังไง
ก็วางแผนก็เหมือนเดิมครับเดินบู๊ดุดันเหมือนเดิมครับผม
อือหือ ก็มั่นใจในร่างกายของตัวเองว่างั้นเถอะ
ครับก็เราสไตล์นี้อยู่แล้วครับก็เราชอบแบบเดินบู๊เดินชวนแลกอยู่แล้วครับผม
แต่วันนี้สังเกตดูว่าเสกสรรมีศอกพยายามจะใช้ศอกให้มากขึ้น
ครับ ครับผมก็ลูกนี้ก็ซ้อมมาครับศอกกลับครับผม
อ่าฮะ
ก็มีศอกกลับแล้วก็ศอกข้างหน้าบ้างศอกกลับบ้างครับก็ซ้อมมาด้วยครับลูกนี้ครับ
คู่ต่อสู้แตกตั้งแต่ยกแรกเลย
ใช่ครับผม
นะศอกของเราสิ
ใช่ศอกกลับอะครับผม
อ่าฮะชกออกไปแตกเลยร้าน
ครับผม
ตอนที่คู่ต่อสู้แตกรู้สึกไงบ้าง
ก็เห็นคู่ต่อสู้แต่ก็เห็นเลือดเขาเยอะเหมือนกันครับ
อืม
คิดว่า ก็คิดว่าแบบนี้ก็บู๊เหมือนบู๊ไปครับพยายามฟันศอกแล้วเปิดแผลอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ
ครับก็เห็นจุดอ่อนของเขาแล้วครับผม
โอ้โหเรื่องว่าหน้าเขาแดงแดงไปเรื่อยๆเลยคิดว่ากรรมการน่าจะจับได้ยัง
ยังครับตอนนั้นแต่ว่ายกสองอะ
อืม
เราก็แบบย้ำศอกไปอย่างนี้ครับก็เลือดเขาออกเยอะกรรมการเลยแบบจับดูครับผม
อ่าฮะ อืม
อืมแล้วตอน
อาวุธของเขาเป็นไงแรงไหม
แรงครับยกแรกๆเขาเตะขาแรงมากครับผม
โอ้เขาโดนเตะขาบ่อยมากปักปักปักแล้วเป็นไงโดนเตะเจอยางไป
เราครับเราก็ มีสะดุ้งเหมือนกันครับแต่ว่าทนได้ครับผม
ชินแล้ว
ครับชินแล้วครับผม
อืมคือเขามาเตะเจาะยางแทบจะทั้งยกเลยเนี่ย
ใช่ครับผมยกแรกเขาก็รู้จุดอ่อนของเราอะครับผม
อืมแต่เราไม่ค่อยออกอาการเท่าไหร่นะแค่ล้มนิดหน่อย
เขาก็รู้จุดอ่อน ครับผม ใช่ครับผม
เจ็บไหม
จี๊ดจี๊ดครับผม
เจ็บอ๋อไม่เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ครับผม
อ๋อแล้วอาวุธอื่นเขามีอะไรที่น่าวิตกไหมไม่มีนะ
ครับผมอาวุธอื่นของเขาว่าตอนนี้เขายังไม่แบบจะแจ้งครับออกยังไม่จะแจ้งมีแต่เตะขาที่ว่าโอเคอยู่ครับ
เหรอ เออเออไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่
อืม
สบายที่สุดแล้วเนี่ยสามไฟต์ที่ชกวันเนี่ย
ใช่ครับไฟนี้ถือว่าเจ็บตัวน้อยที่สุดครับผม
อ๋อเจ็บตัวน้อยที่สุดเนี่ย
ครับถือว่า ถามว่าสบายไหมมันก็ไม่สบายครับเพราะเราเป็นนักสู้ขึ้นไปต่อยมันก็ไม่
อ่า อ่า
ได้สบายแต่ว่าถือว่าไฟนี้ถือว่าโอเคถือว่าเจ็บตัวไม่เยอะครับ
อืม
คืออีก3 อาทิตย์ต่อยได้อีกเนี่ย พูดอย่างนี้
น่าจะยังก่อนครับผม
<laughs> แล้วเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ได้โบนัสด้วย 300,000 350,000
ครับ ครับผมก็
นี่ได้โบนัสมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สามไฟต์ครับผม
สามไฟต์ซ้อนเลย
ครับก็ดีใจครับที่ว่าทำแฮตทริกได้ครับผม
แฮตทริก
อ๋อครับ
ครับผม
<laughs> ตอนนี้หวังถึงวันใหญ่ยัง
ต้อง
ก็ ผมได้หมดครับอยู่ที่ ผู้ใหญ่ครับผมอยู่ที่ผู้ใหญ่ก็อยู่ที่ลูกหัวหน้าค่ายของผมคนลูกพี่สะสมหมายครับแล้วก็พลตำรวจเอกอัศวินสันเมืองครับอยู่ที่ท่านผู้ใหญ่ครับ
อืมครับผมนะแฟนคลับของ เสกสรรเยอะมากให้กำลังใจนะฮะวันนี้อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้าง
ครับสวัสดีครับผมเสกสรร อ.ฝันเมืองก็ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยครับที่แบบเชียร์ที่ถึงขอบสนามแล้วก็เชียร์อยู่ทางบ้านแล้วก็พี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศครับที่ว่าตามเชียร์ชื่นชอบในการชกของผมผมก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณคุณ วัชชาตรีสิทธิยอดธงขอบคุณลูกพี่สสมัยแล้วก็ ทีมงาน กลุ่มพลังใหม่แล้วก็ทีมงานวันครับ ONE LUMPINEE ทุกคนครับขอบคุณที่สนับสนุนผมครับ
โอเค โอเคครับ